สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk นะคะ วันนี้ก็จะพามารีวิวดูรถมอเตอร์ไซค์กันบ้าง Honda PCX นะคะ สีแดง ไมล์ก็ขับมาแล้ว 14,000 กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ เอกสารครบนะคะ คันนี้จะเป็นวางดาวนะคะ ดาว 7,900 บาท ผ่อน 30 งวด ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็อยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าข้อมูลใต้คลิปไม่เพียงพอก็สามารถโทรไปถามโดยตรงกับเจ้าของได้เลยนะคะ เจ้าของบริการยินดีที่จะให้บริการแก่ทุกท่านอยู่แล้ว ยินดีตอบคำถามทุกคำถาม ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินก้อนนะคะ เป็นเงินผ่อน ยุคนี้ก็ใช้เงินผ่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่หาเงินยากมากๆเลย รถก็จำเป็นต่อชีวิตประจำวันเรา ถ้าไม่มีจะไปไหนก็ลำบาก คันนี้ก็วิ่งใช้งานคล่องตัวดีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ รวมรถมือสอง JK วันนี้ต้องสวัสดีค่ะ